สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดพกเล็กนะครับสายแคมปิ้งนะครับขึ้นรูปมาจากเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า ของบริษัทโบเลอร์ออสเตรียนะครับเป็นเหล็กนอกนะครับและเป็นเหล็กที่มีความแข็งความเหนียวนะครับแล้วก็มีค่าต้านสนิมนะครับนะค่าต้านสนิมเนี่ยถ้าเป็นศัพท์ของคนทำมีดนะครับหรือค่า ซี อาร์ โครเมียมนี่แหละครับ ค่าโครเมียมอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสูงที่สุดในบรรดาเหล็กที่มีขายตามท้องตลาดเลยนะครับ เนี่ยครับต้านสนิมค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ จะใช้ แคมปิ้งนะครับพกติดตัวนะครับทำครัว หั่นเนื้อแล่เนื้อซอยเนื้อนะครับ ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าคมมากๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับทดสอบความคมให้ดู กระดาษอ่อนๆเลยนะครับอ่อนๆเลย นะครับ คมหวานๆทุกเล่มนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ราคาเดิมนะครับยังราคาเดิมนะครับพร้อมซองขายเด็กนะครับ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ มาเดี๋ยวผมให้ดูเล่มที่หนึ่งกันดีกว่าครับ หรือใครจะ ใครจะซื้อแต่มีดนะครับถ้าซื้อแต่มีดเนี่ย สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทแต่ว่าสำหรับลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับผมแถมให้นะครับแถมให้ในราคาหนึ่งร้อยบาท เนี่ยนะครับแต่ถ้าทำขายเนี่ยหนึ่งร้อยบาทที่ทำไม่ได้นะครับแต่ทำแถมให้นะครับ เอาเล่มที่หนึ่งนะครับนี่ครับ ใบมีดยาวอยู่ที่นะครับ สี่จุดแปด นิ้วนะครับ กว้างนะครับหนึ่ง อ่ากว้าง หนึ่งจุดสี่ อ่าเดี๋ยวนะครับ หนึ่งจุด หนึ่งจุดสี่ นิ้วเกือบเกือบ หนึ่งจุดห้า นะครับสันอยู่ที่สามมิลนะครับด้ามไม้พยูงนะครับ ลายสวยงามนะครับ นี่ลายสวยงามเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับชุดนี้นะครับเรายิงเลเซอร์นะครับเป็นโลโก้ของเหล็กนะครับชื่อเหล็กนะครับ เอ็น หกเก้าห้า Böhler นะครับติดไว้ให้นะครับ สำหรับคนที่เอาไปสะสมนะครับแล้วมันลืมนะครับ สะสมไว้นานเกินไปแล้วมันลืม เออเอาออกมาดูนี่มันเป็นเป็นมีดซื้อมาจากที่ไหนเหล็กอะไรนะครับก็อย่างนี้เลยนะครับเรายิงเลเซอร์ให้เฉพาะชุดนี้นะครับ อ่า เอ็น หกเก้าห้า นะครับ สองพัน บาท สองพัน บาท สองพัน บาทนะครับถ้ามีซอง สองพันหนึ่งร้อย บาทเหมือนกับแถมไปให้นะครับ เล่มที่สองนะครับ ความยาวห้านิ้วนะครับ กว้าง หนึ่งจุดสี่ นะเกือบเกือบ หนึ่งจุดห้า นะครับ สันอยู่ที่สามมิลนะครับ มีโลโก้ทุกเล่มนะครับ สวยงามด้ามไม้พยูงนะครับ คมมันหวานนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มที่มีฝักนะครับ เล่มที่มีซองเล่มที่หนึ่งนะครับ ใบมีดยาว สี่จุดเก้า นะครับ ใบมีดกว้าง หนึ่งจุดห้า นะครับ สัน สามมิล สันนี่เป็น สาม มิลทุกเล่มนะครับ ด้ามไม้พยุงนะครับ รีวิวตากแดดนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นชัดกันหรือเปล่านะครับ นี่ครับ รับประกันว่าด้ามสวยงามทุกเล่มครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ นี่ครับ เวลาใส่ซองนะครับ ต่อไปนะครับ เล่มที่เล่มที่ห้านะครับ ใบมีดยาว สี่จุดเก้า นะครับ ใบมีดกว้าง หนึ่งจุดห้า นะครับ สัน สาม มิลนะครับ ดูด้ามครับแม่สีแดงส้มเพลิงนะครับ หรือใครมองด้ามหรือมองรายละเอียดไม่ชัดนะครับ ทักไลน์มาได้นะครับ ทักไลน์มาได้เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูชัดๆนะครับ สวยงามนะครับใบมีดยาว สี่จุดเก้า นะครับ เล่มที่หกนะครับ สี่จุดเก้า ด้ามจะออกโทนเข้มๆนะครับ สวยมาก จับกระชับมือนะครับ นี่ครับ กระชับมือ พอดีนะครับ จะฟันกิ่งไม้เล็กๆก็ได้นะครับเอาละครับ เล่มสุดท้ายนะครับ เล่มที่เจ็ดนะครับ อ้าว เล่มที่เจ็ด คมทุกเล่มนะครับ ใบมีดยาว สี่จุดเก้า นิ้วนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดห้า จริงๆมัน หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่แปด หนึ่งจุดสี่เก้า เกือบๆ หนึ่งจุดห้า นั่นแหละครับ ด้ามนะครับด้านหุ้นลายสวยเล่มนี้นะครับสายฝักก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับก็ ชอบเล่มไหนก็ทักทายมาได้นะครับ ใครจะเอาไปทำฝักเองนะครับทำฝักเองก็ สองพัน บาทนะครับ แต่ให้แนะนำครับเอาแบบมีซองดีกว่าครับ แบบมีซองดีกว่าซองนี่ อย่างทนเลยนะครับ บอกไว้ก่อนว่าอย่างทนนะครับ อย่างทนนะครับ มีกิ๊บล็อกตรงนี้ด้วยครับ เห็นไหมครับ เนี่ย สองพัน บาทแบบมีซองใส่มีด สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับสนใจทักทายมาได้นะครับสวัสดีครับ